ดีค่ะ วันนี้ โมเน่มาแบ่งปันไอเดียเย็บกระโปรง เก๋ๆกันนะคะ แบ่งปัน pattern ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำชิ้นหน้าก่อน ชิ้น3หน้านะคะ ก็คือ ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นหน้า ทำ2ชิ้นนะคะ2ชิ้น ตัวนี้จะกว้าง 6.5 นิ้วนะคะ ที่จะกว้างกว่าเพื่อน เพราะว่าเป็น สาบกระดุมเขาจะเกยกันตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างตามที่โมเน่จุดๆแดงๆไว้ เขาจะเกยกันแบบนี้นะคะ เขาจะเกยกัน ความยาวก็ 34 นิ้ว กว้างด้านนี้ก็ 9 นิ้ว ตามที่โมเน่เขียนเลยนะคะ ตัด 2 ชิ้นนะคะ ซ้ายและขวาเป็นด้านหน้านะคะ ต่อไปจะเป็นชิ้นหลังเนี่ยนะคะ ชิ้นหลังตัด 4 ชิ้นนะคะ 4 ชิ้นนะคะ ชิ้นหลังเนี่ยจะยาวกว่าชิ้นหน้าก็คือ 41 นิ้ว เพราะว่าเราจะทำเป็นยางยืดนะคะ ยางยืดแบบนี้เลยค่ะ ยางยืดนี่ อันนี้ชิ้นหลัง 1 2 3 4 4 ชิ้นนะคะ ด้านกว้างก็ 7 นิ้วนะคะ ตามที่โมเน่เขียนเลย ตัด 4 ชิ้น กระโปรงทั้งหมดจะมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ เราก็เล่นลายสลับลายกันนะคะ ทีนี้เราก็มาทำชิ้นหน้าอีก 4 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นหน้าอีก 4 ชิ้น ก็คืออันนี้ 1 2 แล้วก็อีกฝั่งนี้นะคะ 1 2 เป็น 4 ชิ้นนะคะ ชิ้นหน้าความยาว 34 นิ้วนะคะ ด้านกว้างตรงนี้ 5 นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 4 นิ้วนะคะ ยางยืดตรงนี้เป็น 4 นิ้ว 4.5 นิ้วนะคะ ด้านนี้จะเป็น 3 นิ้วนะคะ พูดผิดนะคะ 3 นิ้ว คนใส่นะคะ ไซส์ที่จะใส่ได้ก็จะมีไซส์ L หรือว่าไซส์ M นะคะ ใส่ได้ค่ะ เพราะว่าสะโพก จะอยู่ประมาณ 40-41 นิ้วค่ะ แล้วก็ยังยืดนี่มันยืดได้นะคะ ช่วงเอวเป็นสม็อกหลังนะคะ เป็นแบบ free size ได้ ไซส์ M ไซส์ L ใส่ได้นะคะ และส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋า เราก็จะทำเป็นรูปหัวใจเก๋ๆนะคะ ล้วงได้นะคะ ล้วงได้แล้วก็เย็บแต่ช่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็เว้นไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เว้นไว้ให้เขาล้วงได้นะคะ เราอาจจะเพิ่มโบเก๋ๆตรงนี้นะคะ เพิ่มโบเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักกระดุมติดนะคะ ใส่ เรียบร้อยแล้วค่ะ โมเน่มาแบ่งปัน pattern กระโปรงนะคะ เอาไว้ใส่เก๋ๆกันค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีไอเดียดีๆ เดี๋ยวมาแบ่งปันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem.